โอ กาสาโอกาสาบัดนี้ฝูงข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ค่ะ ที่นางรำมาจากหนองคายนะคะ
มีอินทราธิราชไทยพระไตรแก
นางรำให้ครบ สอง้รอบ
วหงเฮือง ได้จัดเครื่องสักการะการกับไหวแก่ตนเจ้ายอดไทยมหานาคนา โค สิทธิเตโชผู้มีฤทธิและอำนาจศาสตรศิลป์ไตรเพศป้องสรรพสิ่ง เล่งนาทีแม่น้ำใหญ่สะบัดใส่เสียสอง ปองตังวานโว
เก่งมากเลยนะคะ มาจาก ช่องเลยนะคะ
อดำแสนสิริจันทรานาคราชวิสุทธิเทวา
มาจากหนองคายนะคะ มา สามจังหวัดนะคะที่มาวันนี้แต่ว่า
วาเจ
มานางรำ นะคะ
มิ กายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีดำแสนสิริจันทรานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตัง ศพพโยกยะกายปีห่วมก่อนบนเบาอ่อนพอเจ้าพญานาคดำแสนแดนกำเนิดพระโสติการมหานาทีศรีสัตตบาดาล บ้านดาวย้อยย้อยย้ายบารมี ยินดีแมงมโนไม้
น้องอ่อนช้อยมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ
ในสวงสมเสือนผู้พายเอื่นยันนามนามพญา
สาวนะคะ ที่เราจะได้เห็น
ดำแส
ค่ะ
น
ดูดอกไม้นะคะเพื่อนๆ
ดินแดนน้ำโขงไหลลงยาวยาวประสนใสบ้าข่าวบุตรจอมเจ้าฟังทอง สองพระองค์เจ้าศรีสัตนานาคาพร้อมพนางรัตนา นาคาเทว
นะคะอันนี้คือเอ่อของไหว้นะคะของเอ่อ
ี เย็นวอนวอนเก่งคืนแม่น้ำงามยิ่งหน่วยประยินแต้มแต่งเขียนเวียนขนงเขียวคือฟ้ากองแสงลิงเพงแกงแก้วมานีลำนำพระองค์ทองยินทวนมวนดังวอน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 อ่อนอีน้อยถอยกลิ้งลิงเลื่อมเกือมแก้มตายห้วยนายลงนา
นะคะ ค่ะแค่นี้นะคะเพจน้องเต็มกระดาษด้วยค่ะเพลินเลยนะคะ
มาเป็นล้นชนละทาฝ่ากวางน้ำกะลังเพื่อนผาฝ่าขาดเป็นสาย
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้าใจชม นะคะ
กำเนิดไทยกันหาโคตมาประสูติการอุบาลนา
ค่ะสวัสดีนะคะ
ดำแสน องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชราชา กันหา โคตมา นาคา ทิม บดี สมนาม กษัตริย์ ที่พัน ราชา เสวยองค์ ทรงพันษา องค์นาคา ยืนยง สิ่งใด ถ้าประสงค์ จงประสิทธิ์เถิดเอ่ ย
ยัง เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะโอเค